สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง
บ่าวกำครับ
เอามื้อนี้กระแตน้อยก็ได้ตำเล็บมือนาง เอาแบบที่เพิ่นแกะเรียบร้อยกระแตน้อยก็เอามาตำอยู่ประมาณหลายเติบเนาะเกือบสอง
กับ2 โล
ได้ผักสลัดมี green cos แล้วก็ red cos เอ้ย green oak green oak พี่น้อง green oak กับ red oak ลืมมานั่ง <laughs> โดนๆจะมานั่ง <laughs> ลืมฮอดชื่อผัก เอาผักกาดกรอบแล้วก็มีอันโหระพามากินกับนำ ตำใส่บักกอกแบบน้ำหลายๆเลยค่ะพี่น้อง เอามาค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับมานี่มาแซ่บๆน้ำกันครับ
เลิศ ตำใส่มะกอก
มื้อนี้มาคู่ครับมื้อนี้
มาแบบคักเลยนี่
เป็นจังได๋
แซ่บคือเก่า นี่กระแตน้อยใส่เสื้อแขนยาวนะ ลมหนาว ก็ยังอากาศก็ยังหนาวคือเก่า
มื้อนี้ก็ยังลมคือเก่าอยู่เนาะ
เอาสดเอาดอก <laughs> ลมหนาวก็กินตำก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง จุ่มน้ำตำ <laughs> คนนั่งอยู่ลมพัดก็สิปลิวแล้วพี่น้องเอ้ย ตำแบบน้ำเข้มข้นคักเลย แซ่บ
จวดจาดขนาดนั้นเนี่ย
ลมพัดมาบาดใดได้เอามืองุ้มไว้พร้อม คือจั่งนิ่งๆบาดนี้ <laughs>
ลมมาเป็นบางบาท
เอาช้อนตักเอา พู้นน่ะน้ำ อันช้อนบักกอก ตำใส่บักกอกคือเก่า
บักกอกกำลังสุก
<laughs> พี่น้องก็จะว่าอยู่ กระแตน้อยบ่ทันตอบคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์แล้วก็แต่น้อยก็จะคอยทยอยตอบให้ค่ะพี่น้อง
อืม
ตรงเอ็นกรุบๆเด้ <laughs> มื้อนี้เอาแบบมา ตำโลด เพื่อจะเอาอันแกะเอา เอามาต้มแล้วก็มาแกะ
ผักนี่ บ่ได้ปลูกครับซื้อเองครับผัก
ของเจ้าของเป็นหยัง สถานที่บ่ทันแล้ว <laughs> ที่จริงมันก็พอลงกล่องแล้ว แต่ช่วงนี้อากาศมันลม
ลมแฮง
มื้อวานมันจั่งงดลมไปแหน่เนาะ มามื้อนี้กลับมาลมอีก ผู้มาผักกาดกรอบ
<laughs>
จัดไปมาเต็มถาดเลย ผักอ่อนอยู่
เป็นไง
ลมพัด
ผม
บ่ ลมพัดผม
รสชาติแน่นอนครับ ฝีมือยังคือเก่าอยู่ครับ ยังแซ่บคือเก่าอยู่
เบิดบ่คะนั่น ผัก อ่อน ตำเล็บมือนาง น้ำเข้มข้นคักขนาดเลย <chuckles>
เอ้ยพ่อวะ
พอแล้วบาดนี้
ฮะ
ตำมามัน ตำมาแบบสวดถาดมาเลย ลมก็ยังแรง
ลมแห้งเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่ครับบ่ลมเมื่อวานนี่ครับ มามื้อนี้กลับมาลมอีกแล้ว พี่น้องทุกคนก็รักษาสุขภาพเนาะครับเนาะผมก็เสียงจากซิมมาเมืออยู่ครับแค่นี้แหละล่ะครับ
ช่วงนี้มัน เรียกว่าอากาศเปลี่ยนแปลง จากที่แรกอะลมแหน่ ก็มาหนาว มาร้อน ร้อนแล้วก็มาลมอีก <chuckles> อะ กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ